ทุกคน กลับมาเจอไข่มุกกันอีกแล้วนะคะ ในช่องศศิกาญจน์ มุงคุณนะคะ ก็วันนี้นะคะไข่มุกจะมาอันนี้คือเก่านะ วันนี้ไข่มุกจะมาประกาศผลกิจกรรมครบ25 Subscribe นะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาประกาศผลกิจกรรมครบ 25 Subscribe นะคะ มีคนเล่นทั้งหมดแค่ 7 คนเองนะคะ เพราะฉะนั้นไข่มุกจะจับ 2 คนนะคะ ออกไปคือคนนั้น2คนนั้นจะไม่ได้เลย แล้วอีก 5 คนก็จะเป็นผู้โชคดี แต่ แล้วไข่มุกจะมาจับอีกทีว่าใครจะได้รางวัลที่ 5 4 3 2 1 นะคะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มจับตั้งแต่รางวัลที่ 5 เลยเก้ามาหน่อย รางวัลที่ 5 อันนี้ เป็น 2 อันนี้ค่ะ แต่จับ 2 อันก่อน จับ 2 อันออกก่อนนะคะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรหน่อยเนาะ จับ 2 อันออกก่อนนะคะ ใครจะไม่ได้เนาะ อันนี้คือพวกโชคดีส่วน2คนนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น โฟกัสนะคะ โฟกัสเสียใจด้วยนะ โฟกัสไม่ได้นะคะ กับ พี่เนมหนองแวงนะคะ 2 คนนี้ไม่ได้นะ ก็เสียใจด้วยนะคะ แต่ครั้งหน้าค่อยมาเล่นใหม่เนาะ เหลือ 5 คนแล้วนะคะ มาจับรางวัลที่ 5 กันเลย อันนี้คือคนที่ได้รางวัลที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น เก๋าค่ะ เก๋าได้รางวัลที่ 5 นะคะ แต่เก๋าไม่ต้องเสียใจ คือมันหอมมากเดี๋ยวให้เก๋าเลยดีกว่าเนาะอ่ะเก๋าดมดูหอมมาก เก๋าดมดู หอมไหม หอมมาก โอเค มารางวัลที่ 4 กัน ได้2 ชิ้น 3 ชิ้นนะคะ อันนี้ไข่มุกเพิ่มให้นะ เอาไหนล่ะ เก๋าออกไป เหลือ 4 คนแล้วมาจับกัน คนนี้ได้รางวัลที่ 4 ค่ะ ก็จะเป็น กีตาร์นะคะ กีตาร์ได้รางวัลที่ 4 นะ ก็คือมันปิดเทอมแล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
สละสิทธิ์สละสิทธิ์
ก็วันที่ 31 จะมีเดี๋ยวค่อยไปให้กีตาร์ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าวันที่ 31 กีตาร์ต้องไปโรงเรียนนะคะ อยากจะให้วันที่ 31 นะกีตาร์เนาะ ไม่สละสิทธิ์เกาบอกสละสิทธิ์สละสิทธิ์เกาบอก โอเค ก็ใส่ชื่อไว้แล้วนะคะ มารางวัลที่ 3 อันนี้ <laughs> หนึ่งคิดอยู่ว่าหนึ่งจะเลือกรางวัลที่เท่าไหร่ นี่คือคนที่ได้รางวัลที่ 3 นะคะ จะเป็น พี่อุ๋งอิงนะคะ พี่อุ๋งอิงมาบ้าน ไข่มุกนะคะ มาบ้านไข่มุกนะ พี่อุ๋งอิงได้รางวัลที่3ได้2ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวไข่มุกเอาชื่อใส่ก่อน เดี๋ยวไข่มุกจะลืม รางวัลที่2อันนี้ไข่มุกเพิ่มให้นะคะ อันนี้กับเนยนะเพิ่มให้หลายชิ้นมากๆคือแบบชอบเซตนี้มากที่สุดแล้วมาใครจะได้นะ มาจับกันใครจะได้รางวัลที่2คนนี้ก็แล้วกัน ไข่มุกขอดูคนเดียวก่อน หนึ่งได้รางวัลที่2ค่ะ หนึ่งได้รางวัลที่2นะคะ เอามอบให้หนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวก็เตยโลอ่ะ
หนึ่งอยากได้บัตเตอร์นะรางวัลที่1ก็จะเป็น ไม่ได้รางวัลที่1นะคะ
ไปบอกไอ้มือไปเก่า
ไปเดี๋ยวเราไปมอบให้เมยกัน ขอแสดงความยินดีกับ ไม่นะ ไม่ ขอแสดงความดีใจด้วยกับเมยได้รางวัลที่1
จะได้นะ ดีใจด้วย
เมยได้รางวัลที่1
ได้เป็นบั
เอาใบไปด้วยเอาไป
ตเตอร์เบดโล ข้าจะไปดูอยู่
โอเคงั้นจบแล้วนะคะภารกิจของเราคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ